สวัสดีค่ะ
หายาก ในสังคมที่มันมีการแข่งแย่งแข่งขันแล้วก็คนต่างคนต่างก็
<chuckles>
ครับ
มีแต่จะของของเรา
ครับผม
<laughs> ของเราหรือของกู <laughs> คนที่จะให้ของเขาหรือว่าแบ่งปันนี่หาน้อยยัก
<chuckles> หมู่หนูเฮ็ดหลายหลังแล้วค่ะ
เมื่อก่อนผมก็
อืม อืม
ยากจนนี่แหละ พอยากจนแล้วผมไป
งอ
หมู่หนูก็บ่มีเรือนอยู่คือกันค่ะ
ทำ ทำยูทูบทำอะไร
อืม
แต่กี้
ประสบความสำเร็จแล้วก็เลย
เออ
อิ่มตัว
เนอะ
อิ่มตัวแล้วก็เลยไม่รู้จะหาไปเพื่ออะไร
เนอะ
ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้
เออดีอย่างนี่อย่างนี้นะเนี่ย
<chuckles>
ก็เลย
งานโซ่เนี่ยน่าจะเป็นนวัตกรรมจะเป็นอะไรครับเป็นไอ เอามาโชว์ ที่จริงเพราะว่ารางวัลเนี่ยน่าจะมีรางวัลเนี่ยคนที่ทำเพื่อ
สังคม
งานโซ่ปีหนึ่งรอบปีหนึ่งเนี่ยเอาผลงานมาดู ดูแลต้นไม้เมื่อก่อนมันมีป่าไม้มีเห็ดมีหอน
<chuckles>
อ่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปอะไรไปบ้างอ่าจะพัฒนาอย่างคนรุ่นใหม่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามสิบสี่ค่ะ
สาม สามสิบกว่าๆครับ
โอ้อาจับมือหน่อย <laughs> เอายินดี
ครับผม ครับครับ
<chuckles>
นะยินดียินดีเอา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 
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
แฟนบอก
ค่ะ
เออ
<chuckles>
จะทำไปเรื่อยๆนี่นะครับทำไป
รอรอ
ค่ะ
จนกว่าไม่มีแรงนั่นแหละทำไปเรื่อยๆผมก็แถวนี้ก็เข้าเกือบทุกหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านละหลัง
<laughs> เออ เออ เรียนที่ไหน
เรียนบ้านพลแพงครับ จบมาจากบ้านพลแพง แล้วก็
บ่
จบปริญญาตรีจากอัน อ่าอยู่กรุงเทพอยู่ ของ ซี พี โอ
บ่
ครับบริหารธุรกิจครับปลีก
โอ้บ่ธรรมดาเลย
ครับ
<chuckles>
นี่บุทรงบุคคลทรงคุณค่าได้มาทำอาสาธุสาธุ
ครับ
ค่ะ
อามีอะไรก็เชื่อมโยงกันนะ
ครับผม
ที่จริงก็ เอ่อร่วมทำชมรมคนรักศิลป์
อืมครับ
ก็จิตอาสาเหมือนกันอาจารย์ไกรสอนตอนนี้ผมเป็นประธานอยู่เนี่ย
ครับ เออ ก็
น่าจะมีการฟื้นฟูกันใหม่
ครับ ถ้ามีโอกาส
เพลงมนต์รักดอกกระเจียวเคยฟังไหม
เคยครับ
เคยฟังแต่ในยู ยูทูบนั่นแหละ ในช่องพวกเพื่อนนั่นแหละค่ะ
เออที่
มนุษย์เข้าไปดูอยู่
เออ เออมนต์รักดอกกระเจียวสาวเอออะไรของดีกุสุมาน เนี่ยเป็นคนที่เริ่มทำทั้งหมดแหละ
ครับ
อื
เออ ดีดีดีครับผมก็
ม ค่ะ
เออแล้ว
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
เออเออ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะได้ไป
เออเออ
ถ่ายทำไปอะไรด้วยกันเนาะ
บอก
จะได้ช่วยกันเผยแพร่
ไอ้รุ่นนี้เคยไปอบรมครูห้านาทีอะไรอยู่แถวอยู่บ้านอยู่มั้งเนี่ยนี่ ตอนสมัยผมเป็น ผู้หมวดผู้กอง <laughs> ก่อนไฟไหม้เห็นไหม ไฟไหม้โรงเรียนหรือยังเจ้าเรียนอ่ะ ไฟไหม้โรงเรียนพลแพงโรงเรียนพลแพงอ่ะ
โรงเรียนไหนคะ ไฟไหม้โรงเรียนโพนแพง
จำไม่ได้แล้ว มีไฟไหม้ด้วยบ่
ที่มีการเผาโรงเรียนอ่ะก่อนจะมาเป็นไอ้ ไอ้อาคารอาคารเจียรวนนท์เนี่ย
โอ้น่าจะน่าจะก่อนนะ
ยังยังยัง
น่าจะก่อน
นั่ง
น่าจะผมยังไม่ทันใช่
ก่อนนั้นอีกใช่ไหม เออ
เพราะตอนที่ผมไปเนี่ย ยังไม่มีไฟไหม้สักทีเลย
น่าจะโรงเรียนไหม้ก่อนนั้นหนูว่านะ
สามสิบปีเออใช่ใช่
เออ น่าจะก่อนหน้านั้น
แสดงว่าเจ้าเข้าโรงเรียนสมัย
ผมผมจะเป็นคน
โอ้ แต่ก็หลังอยู่หรอกเพราะว่าเจ้ามาถึงเพิ่งสามสิบสามเนาะ
สามสิบสี่
ใช่ครับ
สามสิบสี่เรียนปหกก็ประมาณนี่แหละผมมาอยู่แล้ว
แต่ก่อนก็เรียนอยู่โพธิ
เกิดพศเท่าไหร่
สอง
สองห้าสามสี่ เพิ่นเกิดพศสองห้าสามสี่
เออนั่นละเอาก็มาอยู่นี่พอดี
<laughs>
เอามาเป็นผู้หมวดอยู่นี่แหละเนี่ย
ครับ
ตะเวนไปหมดแล้วไปกินไปนอนหมดแล้วบ้านอะไรต่างๆเอาดีใจยังมีคนที่ทำอย่างนี้อยู่ก็ขอให้กำลังใจเอาเอานะ
ครับ ครับ ครับผม <laughs>
ค่
อ่าดีใจ
ครับครับค
ะ
ดีใจ
รับผม
ค่ะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากๆ
เอาเดี๋ยว
คะ
ครับ
เดี๋ยวจะชื่ออะไรนะ
นายโพธิค่ะช่องนายโพธิ
ในโพธิ
ช่องโพธิไพศาล
นี่นี่นี่ครับตามตามมันมันไม่ได้โพธิอย่างนั้นผมก็เขียนแบบ
นะ
นี่ค่ะ
อ๋อ
เขียนแบบอันตามตัวนะ
นายโพธิ
ชาแนล
เพิ่นชื่อนายค่ะค่ะ
อ๋อ
เพิ่นอยู่บ้านโพธิ เพิ่นก็เลยเอานายโพธิชาแนล
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะ add เดี๋ยวจะภัยภูพานนะ
ครับ
เดี๋ยวภัยภูพานจะ
เออ
add เป็นเพื่อนด้วย
ครับผม
อ่าเดี๋ยวมีอะไรจะให้กำลังใจ
ค่ะ
เอาเอาเชิญเชิญชมบ้านได้ครับ
เออ
ชมได้
เข้ามาชม
เออ
นะคะ
ได้ครับผม
เออ เออ
เพิ่นก็ทำคนเดียวเพิ่นแหละ
เข้ามาติชมได้
ค่ะห้องน้ำก็
โอ้มัน
ทำเองหมด
เออ เอาไม่ต้องถอดก็ได้ครับเข้าไปเลยครับ
ไม่ต้องถอดก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ความเคารพให้ความเคารพ
เออเอา นี่บันสไลด์ครับ นี่
อ๋อ
ประหยัดต้นทุนไง
เออ
อันนี้ก็เหมือนกันนี่บันสไลด์เหมือนกันนี่
เออ เดี๋ยวถ้า ว่างหรือยังไงเดี๋ยวจะให้คนมาดูแบบแล้วก็อาจจะ
ครับได้
ค่
ขอ
ครับด้วยความ
ะได้ค่
ขอไปทำ
ยินดีครับ
ะ
ผมก็จะทำอยู่ด้วยตรงนี้อยู่แบบเดียวกันนี่แหละ
ครับไม้ฝาครึ่งปูนครึ่ง
อยู่ละผม
เราก็ทาสีเอาก็ได้ค่ะ
เออ
เราจะได้สีน่ะ
อืม
บ้านไม้ฝามัน้
โอ เป็นมีแบบอยู่นอก
มัน ครับผมก็ลักษณะคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ทำแต่ละหลังก็จะประมาณนี้แต่ละ
ก็ทำ
อืม
พวกหนูทำประมาณสิบกว่าหลังแล้วค่ะ
หลังที่ทำให้คนยากจน
เออเราก็ เราก็ไม่ได้รวยหรอก เราก็จะทำแบบนี้ของเราเนี่ย
<laughs>
ครับ
แหละพอได้อยู่ตาม
ค่ะ
เอาเลยนี่
ตามไร่ตามสวน
นาผมอยู่ตรงนี้นะ
อืมครับครับ
สวนบูชาคุณก็ยังไม่ได้ขึ้นป้ายเหมือนกัน
ยิน อืมเรา
ก็
อยู่ในซอยนี้บอกค่ะ
เดี๋ยวจะ มีโอกาสได้ไปเยี่ยมไปยามเนาะ
นี่ก็ เดี๋ยวนี้เลยเลย ผู้ใหญ่ก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละผู้ใหญ่
เออเออเออมีโอกาสได้ค่อยไปเยี่ยมไปยาม
อืม เพิ่นเป็นตำรวจนะเนี่ย
เออ อ๋อไม่ใช่เป็นชาวนาตอนนี้ขึ้นทะเบียนเป็นชาวนาแล้ว
<laughs> เพิ่นเกษียณแล้วใช่ไหมคะ
เออเกษียณแล้ว
เกษียณนานแล้ว
อืมที่เขาเอิ้นว่าผู้กองพองนั่นบอ
ใช่
<laughs> หนูเดาเอานะแต่หนูได้ยินคนเขาพูดเพิ่นก็น่าจะรู้จักพ่อเราอยู่เลยตาใน
เออ เออ อันไหนโอ
พ่อพ่อเพิ่นเป็นผู้ช่วยค่ะ
้
เพิ่นเพิ่นกับ
รู้รู้จักพ่อบอกว่ารู้จักอยู่
เออ
เออพ่อก็บอกว่ารู้จัก
น่าจะไปดนตรีด้วยกันอยู่
บ่
ค่ะผู้ช่วยตัวค่ะ
อ่า
เออเออเออ
น่าจะรู้จักแหละพ่อหนูก็ไปเล่นดนตรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวจะนัดไปประชุมกันสักวันหนึ่งอยู่หรอก
เพิ่น
<laughs>
รื้อฟื้นเถอะ
พ่อเพิ่นก็เป็น
คนละปี
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านส่วนใหญ่เพิ่นจะไปกับอันทีมนี่แหละที่ไปเล่นดนตรีโซ่อะไรเงี้ย
ไปเล่นดนตรีในเมืองอ่ะพ่อก็ไป
ไปประจำ อันเวลาเขามีอัน
ลุงทองตาทอง
ค่ะตาทองก็ไปแล้วพ่อพ่อปู่หนูก็ไปค่ะ
เออ เอาเอาขอให้อนุรักษ์ภาษา
พ่อเพิ่นจะ
ค่ะ
โซ่เด้อ
พ่อก็ไปด้วยทุก
ครับครับ
เพราะว่าเราอุตส่าห์เสนอให้เป็นระดับชาติ
ปี ค่ะ
โอ้ดีดีดีครับ
ให้เป็นมรดกระดับโลก
ครับผม
ส่งเสริมกัน แล้วไม่ต้องไปแบ่งว่าอันนี้หรอกแต่ว่าให้เป็นมรดกมรดกมันก็
<laughs>
อ่า
คือของดีอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ของดีของรุ่นลูกรุ่นหลาน
เอายินดียินดีครับ
อ่าเดี๋ยวจะ คิดอยู่เหมือนกันว่าเรามีอะไรมาเชื่อมโยงกันเนาะนานาโพก็อาจจะทำเป็นอะไรจิตสา
ครับ เออ
อาสาอันนี้เขียนนาโพแล้ววะนี่
ค่ะเขตนาโพค่ะ
ครับผม
บ่
ถ้ามีบ้านหลังไหนที่ยากจน
อืม
อ่ะไม่มีที่อยู่ที่อาศัยไม่มีห้องน้ำไม่มีบ้านก็เสนอผมได้เดี๋ยวผมไปดูครับ
เออ พอดีเนาะ
นะ ครับ
ค่ะห้องน้ำ
เอออย่างนี้เนี่ยถูกถูกใจ
<chuckles>
เออ
ไม่ธรรมดาเออ
ห้องน้ำห้องอาบน้ำ
เดี๋ยวจะให้ลูกน้องมาดู
ค่ะ
ครับผม
ก็มีเอาลูกน้องมาลูกน้องหรือเจ้านายกันไม่รู้หรอกมันพูดยากเหมือนกันนี่ก็ได้ถ้าได้ถูกใจทำ
<laughs> <chuckles>
เป็นคนศิลปะ
<laughs> อ่าครับผม
นี่เพิ่นก็ทำเองค่ะ ทำเรื่อยๆ
ในเนาะเจ้าเนาะ
ครับผม
ค่ะนายค่ะ
พ่อชื่ออะไรนะ
ชื่อพ่อปู่หนูบอกเพิ่นชื่อนายเปียง
เปียงอื
ครับ
ม
ผู้กองฮู้อยู่ว่าเพิ่นก็ฮู้จักค่ะเพราะเพิ่นไปเล่นดนตรีนำ
เออ เอา เออพอดี
เออ
ทีมงานอันนี้ค่ะ
พอดี
พ่อปู่หนูน่ะ
เดี๋ยววันหลัง
ครับ
อาจจะนัดกันคุยกันโรงเรียนพอวาสนา
ครับผม
อ๋อค่ะ
โน่นเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะประชุมคนรักศิลป์นี่แหละเดี๋ยวเพราะว่า
เออ
<chuckles>
มันไม่ได้ฟื้นฟูกันมานานแล้ว
ครับครับครับ
เพลงก็ทำมามันเป็นสิบสิบปีแล้วไม่มีการปรับอะไรกันเลย
ครับผม
อาสาทั้งหมดนะเพลงนะ
อืม
ไม่ใช่ของใครไม่ใช่ของผมผมมอบให้เป็นอันนี้เลยลิขสิทธิ์อะไรไม่เอาไปทำได้เลย
อืม
อืม
แต่คนเอามาฟ้อนมาอะไรอยู่ก็โอเค
ครับผมเออดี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 
ก็มีคนแต่งก็หลายคน
เออดีมากเลยไม่มีลิขสิทธิ์ไม่มีอะไรเนาะมอบให้เป็นของทุกคน
เพลง เพลง เออก็เจ้าของที่ทำเนี่ยก็เจตนาทำให้เพื่อกุสุมาน
เออ ครับ
ถ้าทำเป็นสาธารณะไม่เอาไปทำผู้ยี่ผู้ยำอะไรทำให้เป็นเสียหายนี่ทำเลย
ครับ ครับผม
อ่า แต่ถ้าทำอะไรไม่ดีมันก็ธรรมดามันคนเขียนเขาก็เป็นลิขสิทธิ์อยู่นั่นแหละ
ครับ
<chuckles>
ผู้แต่งมันก็ถึงจะบอกว่าไม่จะจดแต่ว่าคนเขาทำมันก็เป็นของเขาอยู่ดีนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือสามารถเอาไปประกอบ
เออ
เพลงประกอบคลิปประกอบอะไรได้
ได้เลยได้เลยถ้าเป็นเพื่อสาธารณะเนี่ยเอาเลยเอาเลยนะ
อ่า อ่าเพื่อเผยแพร่
เออ
อ่าวัฒนธรรมได้เนาะ
ท่านก็มาแวะ
เออถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวอาจจะรวบรวม
ครับ
<chuckles>
ตั้งแต่ยายรอ